สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้เรายังอยู่ที่แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป สี่ นะครับ มาถึงแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า แล้วครับ แบบฝึกหัดนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนจะทำแบบฝึกหัดนี้ว่าเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร แบบฝึกหัดก่อนหน้านะครับ เราทำความเข้าใจมาแล้วเรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน เศษส่วนที่เท่ากันก็คือเศษส่วนที่เขียนนะครับ คนละรูปกันนะครับ ตัวเลขคนละตัวกัน แต่จริงๆแล้วถ้าทำการเพิ่มค่าหรือลดทอนค่าลงมา จะเห็นได้ว่าเศษส่วนทั้งสองตัวนั้นมีค่าเท่ากันอยู่ เศษส่วนอย่างต่ำก็เป็นเศษส่วนที่เท่ากันอย่างหนึ่ง แต่เป็นลักษณะของตัวเลขนะครับ หรืออยู่ในรูปของตัวเลขที่ไม่สามารถจะลดทอนลงไปได้อีกแล้วนะครับ หรือเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดที่มันจะเป็นไปได้แล้วครับ เมื่อเรารู้ลักษณะของเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ถูกลดทอนตัวเลขลงนะครับ ให้เป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดนะที่มันจะสามารถเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นจากลักษณะของการถูกนำมาหารนะครับ ก็คือโจทย์ให้มาแล้วเราจะต้องทำการหารเพื่อให้มันมีค่าลดลงนะครับ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ เศษสองส่วนสี่สิบ เราสามารถแสดงวิธีทำได้นะครับ โดยเอาเศษสองส่วนสี่สิบนะครับ เราตั้งโจทย์เอาไว้เศษสองส่วนสี่สิบ จากนั้นเรามาลองดูครับว่าอะไรจะสามารถหารเศษสองส่วนสี่สิบให้กลายเป็นเศษส่วนขั้นต่ำได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นตรงนี้มีสองอยู่นะครับ ฉะนั้นเราจะใช้สองนะครับ หารสองครับ ใช้เศษสองส่วนสองเข้ามาทำการหารนะครับ สองหารสองก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะครับ สี่สิบหารสองก็จะได้เท่ากับยี่สิบนะครับ เราได้ค่ามาแล้วครับ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบ ดูค่าตรงนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบนี้สามารถที่จะหาค่าอะไรมาทำการหารได้อีกหรือเปล่านะครับ หนึ่งน้อยที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาหารหนึ่งได้แล้ว ฉะนั้นเราจะได้คำตอบของตัวนี้ครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เอามาตอบข้างล่างเลยครับ ตอบนะครับ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบ เสร็จแล้วครับ เศษส่วนอย่างต่ำในข้อที่หนึ่งมาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับ เศษยี่สิบห้าส่วนสี่สิบห้า เราจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ยังไงนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำย้ำอีกทีนะครับ มันก็คือเศษส่วนที่เท่ากันอย่างหนึ่ง แต่ว่าจะมีค่าน้อยลง ฉะนั้นมันจะเกิดมาจากการหารได้อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องทำการดูนะครับ พิจารณาดูว่าทั้งเศษและส่วนจะมีตัวเลขตัวไหนที่นำมาหารนะครับ ตัวนั้นจะต้องหารได้ทั้งเศษนะครับ และก็ส่วนได้ลงตัวด้วยนะครับ แล้วทำให้มันกลายเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดนะครับ ไม่สามารถจะหารต่อไปได้อีกนะครับ ตั้งโจทย์มาเลยครับ ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบห้า เท่ากับนะครับ ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบห้า เอาอะไรมาทำการหาร ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบห้า นี้ครับ หาตัวเลขมาหารที่หารได้ทั้งเศษ ยี่สิบห้า และส่วน สี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้เลือกเป็น ห้า นะครับ หาร ห้า ครับ เศษหาร ห้า ข้างล่างนะครับ ส่วนก็หาร ห้า นะครับ ลองดูค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้า หาร ห้า นะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ฉะนั้นคำตอบของ ยี่สิบห้า หาร ห้า คือ ห้า สี่สิบห้า หาร ห้า คำตอบก็คือได้ เก้า ครับ ฉะนั้นคำตอบของตรงนี้นะครับ ในสเต็ปแรกก็คือ ห้า ส่วน เก้า นะครับ ได้เศษ ห้า ส่วน เก้า ลองดูอีกทีครับ เศษ ห้า ส่วน เก้า สามารถที่จะหาอะไรมาหารได้อีกหรือเปล่านะครับ หารแล้วจะต้องไม่เหลือเศษนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้เศษ ห้า ส่วน เก้า นี้เป็นคำตอบได้เลยครับ มาเลยที่ตอบเศษ ห้า ส่วน เก้า เสร็จแล้วครับข้อที่สามนะครับ เราตั้งโจทย์ไว้รอเลยครับ เศษ สิบหก ส่วน หกสิบสี่ เท่ากับ สิบหก ส่วน หกสิบสี่ นะครับ อย่าลืมขีดขั้นยาวๆนะครับ หาอะไรมาหาร สิบหก และก็ หกสิบสี่ ได้ โดยไม่มีเศษนะครับ ต้องเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเหมือนเดิม เลือกเป็น แปด นะครับ แปด ทั้งข้างบนและข้างล่าง เท่ากับ สิบหก หาร แปด ได้เท่าไหร่ครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ครับ ได้สอง นะครับ แปด แปด หกสิบสี่ ครับ งั้นข้างล่างนะครับ ในส่วนนี้ได้ แปด สามารถหาได้อีกหรือเปล่า จะสังเกตนะครับ ข้อสาม ตอนนี้เอา แปด มาหารนะครับ ได้คำตอบเป็นเศษ สอง ส่วน แปด ยังสามารถหารได้อีกนะครับ ถ้าในกรณีหารได้อีกอย่างนี้ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ น้องต้องมาตั้งอีกบรรทัดหนึ่งครับ เศษ สอง ส่วน แปด ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเศษ สอง ส่วน แปด หาอะไรมาหารดีครับ สอง หาร สอง ได้นะ เพราะว่า สอง กับ แปด เป็นเลขคู่นะครับ หาร สอง ได้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นใช้ สอง นะครับ แล้วก็ส่วนก็ใช้ สอง ในการหารนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง หาร สอง ได้ หนึ่ง นะครับ แปด หาร สอง ได้ สี่ ครับ จะได้ค่าเป็นเศษ หนึ่ง ส่วน สี่ ดูสิครับ เศษ หนึ่ง ส่วน สี่ มีอะไรมาหารได้อีกไหม มันเป็น หนึ่ง แล้วนะครับ หนึ่ง นี่น้อยที่สุดแล้ว ฉะนั้นได้คำตอบแล้วแน่นอนครับ มาตอบที่ข้างล่างเลย เศษ หนึ่ง ส่วน สี่ ครับผม ข้อที่สี่แล้วนะครับ เศษ สี่สิบแปด ส่วน สามสิบ นะครับ เอามาตั้งโจทย์ไว้รอเลยครับ สี่สิบแปด ส่วน สามสิบ เท่ากับนะครับ สี่สิบแปด ส่วน สามสิบ เอาอะไรมาหารนะครับ ที่สามารถหารได้ทั้ง สี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบ นะครับ เลือก หก ครับ เราสามารถเลือกตัวเลขมาได้สักตัวหนึ่งก่อนนะครับ ที่ดูแล้วว่ามันหารได้ทั้งคู่ เพราะว่าถ้าเกิดหารแล้วยังไม่ใช่เศษส่วนที่น้อยที่สุดเราทำเหมือนข้อสามนะครับ ก็คือมาตั้งหารอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เอาหกมาหารก่อนนะครับ ฉะนั้นเท่ากับ สี่สิบแปด หาร หก เท่ากับ แปด ครับ แปด หก สี่สิบแปด นะครับ ถูกนะ เรารีเช็คนะ สามสิบ หาร หก ได้เท่ากับ ห้า จะสังเกตนะ ตรงนี้เป็นเศษเกินใช่ไหม ข้างบนเป็น แปด ข้างล่างเป็น ห้า นะครับ ข้างบนเป็น แปด ข้างล่างเป็น ห้า นะครับ แล้วทดลองพิจารณาดูครับว่าเอาอะไรมาหารได้อีกหรือเปล่านะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าไม่มีแล้วเราเอาเศษแปดส่วนห้ามาตอบข้างล่างได้เลยครับ เศษแปดส่วนห้า เสร็จแล้วครับ มาต่อข้อที่สองครับ เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ มีหกข้อย่อย ถ้าเราเข้าใจจากข้อที่หนึ่งข้างบนแล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องแสดงวิธีทำครับ หาคำตอบมาใส่ได้ทันทีนะครับ คำตอบที่ได้จะต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหมายถึง หาตัวหารมาหารอีกไม่ได้แล้วนะครับ เป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดแล้วนะครับ อย่าลืมครับ เศษส่วนอย่างต่ำ มันต่ำลงก็คือมันน้อยลงนะครับ ทำแล้วจะต้องเป็นเศษส่วนที่เท่ากันแต่ตัวเลขจะต้องน้อยลงและไม่สามารถจะหารได้อีกแล้ว เริ่มกันที่ข้อหนึ่งครับ เศษยี่สิบห้า ขออภัยครับ เริ่มกันที่ข้อหนึ่งครับ เศษสิบห้าส่วนยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราสามารถนำห้ามาหารได้นะครับ ทั้งเศษและส่วน ฉะนั้นคำตอบตรงนี้จะเป็นเศษสามส่วนห้านะครับ คือสามคูณห้าได้สิบห้านะ ห้าคูณห้าได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับ เกิดจากการเอาห้ามาหารนะครับ เศษสามส่วนห้า ฉะนั้นตรงนี้หารได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นคำตอบก็คือเศษสามส่วนห้า ข้อสองครับ นำสามมาหารครับ ทั้งเศษและส่วน ฉะนั้นสามหารสามได้หนึ่ง สามไปหารสิบสองนะครับ สิบสองตั้งหารสามได้สี่ครับ ข้อสาม เศษสามสิบส่วนยี่สิบสี่ เอาหกไปหารครับ หก ห้า สามสิบนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับข้อนี้ได้เศษห้าส่วนสี่ ข้อสี่ เอาสิบเอ็ดไปหารนะครับสิบเอ็ดหารสามสิบสามได้สามครับสิบเอ็ดหารสี่สิบสี่ได้สี่ข้อนี้ได้เศษสามส่วนสี่ ข้อห้าครับ เป็นเลขคู่เอาสองนะครับสองไปหาร สอง สอง สี่ครับ แล้วก็สอง ห้า สิบได้เศษสองส่วนห้า ข้อหก เอาเก้าไปหารครับเก้าหารยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดตั้งหารเก้าได้สามนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด แล้วเอาเก้าไปหาร นะครับขอโทษครับเอาสิบแปดไปหารเก้าได้สองครับ ลองทวนดูตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหกอีกทีครับดูว่าตัวเลขที่เราได้มาทั้งหมดนี้เอาอะไรไปหาร ลงไปได้อีก ไม่มีแล้วนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คือเศษส่วนอย่างต่ำและถูกต้องทุกข้อนะครับ จะสังเกตว่า ลักษณะของเศษส่วนอย่างต่ำก็จะมีคุณสมบัติสองอย่างเนาะ เศษส่วนที่มีค่าเท่ากันและเป็นเศษส่วนที่มีลักษณะของตัวเลขที่น้อยลง นะครับไม่สามารถจะหารให้น้อยลงไปกว่านี้ได้อีกแล้วนะครับเสร็จแล้วครับแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า